สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮามาแกงหน่อไม้หรือแกงเปอะในฉบับเด็กหอพี่น้อง ได้แกงได้หน่อไม้ต้มแล้ว ส่วนประกอบนะคะ มีข้าวเบื่อนะคะ ข้าวเบื่อทำมาจากอะไรเอ่ยข้าวสารละจ้าแช่น้ำมาตำจ้าหอมแดงบุก อันนี้คือพริกค่ะพริกสดบุก ตะไคร้จ้า อันนี้นะคะในส่วนของน้ำยานางพี่น้อง เบิ่งเบิ่งดูเจ๊อ๋อย หอยใหญ่เฮ็ดมาจากหม้อหุงข้าวแล้วค่ะฉบับเด็กหอ จะพาทำแบบง่ายๆนะจ๊ะ เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายพี่น้องผงเอลซ่า เกลือ นางเอกก็คือปลาแดกค่ะพี่น้องซ้ำนี่หนึ่งเด้นี่ซ้ำนี่จ้า อันนี้คือพริกหลอ ผักคุณตู่ หรือ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ แมงลักนี่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเครื่องอีกเนาะแล้วก็อันนี้ค่ะบักอือน้อยแม่พี่น้อง บวบเหลี่ยมจ้า อันนี้ดอกขจรค่ะ ดอกขจร แล้วก็เห็ดขอน นี่คือเครื่องแกงเปอะทั้งหมดนะคะน้ำเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง พอเริ่มเดือดแล้วเราก็เอาหอมแดงกับบักพริกกับ ตะไคร้ที่เราตำบุบๆลงไปนะคะ ผ่าเลยพี่น้องรอก่อนนะ เดือดแล้วค่ะพี่น้อง เอาอะไรที่มันสุกยากก่อน เห็ดขอนเหรอพี่น้องลงไปจ้า เห็ดขอนก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยอะไรคะ
ฟักทอง
ฟักทอง
บัก
บักอื้อน้อยพี่น้องกับบวบจักหน่อยแล้วก็ปล่อยให้สุกก่อนเฮาบ่ฟ้าวเพราะว่าหยังเพราะว่าหน่อไม้เฮาต้มแล้วจืดแล้ว เฮาก็ปล่อยส่ำนี้ล่ะแล้วเดี๋ยว อันขั้นตอนการปรุงรสเดี๋ยวสิเฮ็ดให้อีกเทื่อหนึ่งเนาะ เริ่มเดือดอ้อๆแล้วพี่น้องเอ้ยเด็กหอ ปล่อยให้เดือดก่อนนะคะน้ำยานางยังบ่เปลี่ยนสีกุศโลบายของคนแก่ก็คือหน่อไม้มันเป็นร้อนแม่จ้ะเพิ่นก็เลยดับด้วยน้ำยานางเป็นฤทธิ์เย็น นี่นะคะกำลังเดือดนะคะอดใจรอก่อนนะคะ ของดีต้องอดใจรอ เดือดแล้วเราก็เอาหน่อไม้ใส่นะคะเอาหน่อไม้ใส่ละค่ะพี่น้องเดี๋ยวให้มันเดือดอีกจักรอบแล้วค่อยปรุงเนาะ ใส่นะคะใส่ นี่ค่ะมันกำลังเดือดนะคะปล่อยให้นางเดือดเลยเห็นบ่น้ำยานางเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเดี๋ยวเราจะพากันปรุงรสอีกที หอมแล้วพี่น้องซ้ำนี่ก็อยากแล้วต่อมทำงานความอยากของเจ๊อ๋อย หอยใหญ่เราเริ่มปฏิบัติการแล้วเทคนิคการเฮ็ดข้าวเบื่อพี่น้องเฮาตำเสร็จแล้วเฮาก็ใส่น้ำล่ะค่ะแล้วก็คนโคเลโคเลให้เข้ากันแล้วพอมันเดือดแล้วเราค่อยใส่อันดับสุดท้ายเลยเด้อคือใส่ข้าวเบื่อเด้อค่ะการทำแบบนี้ก็คือการไม่ทำให้ข้าวเบื่อจับเป็นก้อนแหมพี่น้องบ่ให้ขอดหม้อแหม นี่ล่ะ เราก็จะได้เหนียวๆจากอันนี้ล่ะ เทคนิค จ้า ได้ที่แล้วค่ะ ตอนนี้เราจะปรุงแล้วนะจ๊ะ อ้าว เกลือ อย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราสิมาซิมกันอีกเทื่อหนึ่งอยู่ อันเครื่องปรุงบ่ยากบ่ยาก มีอยู่3อย่าง อันนี้คือน้ำปลาแดก ปลาร้า ตาหยังก็ได้เด้อค่ะ บ่ต้องซีเรียสเครียดกับมัน
ตาแม่อ๋อย
<laughs> เออ อันเจ๊อ๋อยหอยใหญ่ว่าสิเฮ็ดอันปลาแดกอยู่เด้
ทำปลาร้าตาแม่อ๋อย
เป็นแบรนด์ของเจ้าของ เดี๋ยวมื้อใดถ้าอันผลิตภัณฑ์พร้อมคลอดเราสิมาประชาสัมพันธ์
นี่เรียกว่าผงอะไรนะ
ผงเอลซ่าจ้าลงไปจ้า ปล่อยให้เดือด
ก็ทำไมชื่อน่ารัก
แล้วเราก็จะซิม ถ้าได้ที่แล้วเราก็จะใส่พริกหลอ กับใบแมงลักลงไปนะคะ มึง อู้แต่แซ่บอะโคนโคเลโคเลให้เข้ากันจ้า
คนไม่มีคน
ฉบับเด็กหอเลยจ้ะนี่ ใส่หม้อหุงข้าวเลิศบ่
ทัพพีก็ไม่มี
ว่าพี่กับบ่มีใส่ซ้อนเลิศเลิศเลิศ ปลาแต่สุกเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เฮาสิหว่านดอกขจรลงไป นะคะ ดอกขจรบ้านเฮาเอิ้นดอกจิกบ่ ดอกหยังบุเขาเอิ้นจ้า แล้วก็จะตามด้วย ขจรลงไปแล้วจ้า ตามด้วย เฮ้ย พริกหลอ ขจรลูกโดดหรือพริกหลอ ตามด้วย น้องตู่จ้า ผักอีตูหรือใบแมงลัก เสร็จแล้วได้นี่พี่น้อง เหลือแต่ให้คนอ้อๆแล้วก็ตักเสิร์ฟนะจ๊ะ อันนี้นะคะ ผักก็ได้ที่แล้วนะคะ ทุกอย่างได้ที่แล้ว โอ้ยพี่น้อง อยากให้มือถือมีกิน แล้วพี่น้องจะรู้ว่าน้ำลายเต็มกระพุ้งแก้มเลย มาจ้า ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ แจ่วบองบัดทานี่สุดเท่านั้น
ซิมหมอได้ว่า
ซิมเบิ่งล่ะพี่น้อง ซิมจนกว่าสิได้กินหมดละ <laughs> นี่นะจ้า หม้อหุงข้าวทำได้หลายอย่างกว่าที่คิดนะจ๊ะ แกงเปอะฉบับเด็กหอเพคะเพคะเพคะ